พิธีเปิดกิจกรรมพัฒนาเด็กประถมวัยกีฬาสายใยสัมพันธ์โรงเรียนและผู้ปกครองณสนามกีฬา
ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดซ้ายหัน ทั้งหมดตรง หัน
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะ
เรียนนายกเทศมนตรีเมืองสตูลที่เคารพอย่างสูง กับผมท่านนายกเทศมนตรีเมืองสตูลเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโครงการกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนและผู้ปกครอง ได้ดำเนินการขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีสร้างสัมพันธภาพอันดีระหว่างการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้งด้านร่างกายสี่สีได้แก่ สีฟ้าสีส้มสีชมพูและสีเขียวทำการแข่งขันกีฬา
ศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการกองฝ่าย ผู้อำนวยการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดจนผู้ปกครองผู้ปกครอง คณะครูและนักเรียนในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมพัฒนา ขอให้การแข่งขันกีฬาโครงการกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัย กีฬาสายใยสัมพันธ์โรงเรียนและผู้
กิมมิคพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับโครงการกิจกรรมพัฒนาเด็กประถมวัยกีฬาสายใยสัมพันธ์โรงเรียนและผู้ปกครองเอาล่ะเดี๋ยวเด็กๆช่วยกันนับถอยหลังพร้อมกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
และนี่นะครับคือสัมพันธ์โรงเรียนและผู้ปกครองอย่างเป็นทางการ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ นะคะโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูลและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองสตูลค่ะ
สวยงามมากๆ
อ่าเป็นกดไลค์หนึ่งภาพนะคะหนึ่งสอง